ประเทศไทย
泰国、
ประเทศจีน
中国、
ประเทศญี่ปุ่น
日本、
ประเทศสิงคโปร์
新加坡、
ประเทศมาเลเซีย
马来西亚、
ประเทศลาว
老挝、
ประเทศเวียดนาม
越南、
ประเทศพม่า
缅甸、
ประเทศฟิลิปปินส์
菲律宾、
ประเทศฮ่องกง
香港、
ประเทศอินเดีย
印度、
ประเทศไต้หวัน
台湾、
ประเทศบรูไน
文莱、
ประเทศเกาหลีใต้
韩国、
ประเทศนิวซีแลนด์
新西兰、
ประเทศรัสเซีย
俄罗斯、
ประเทศแคนาดา
加拿大、
ประเทศเยอรมัน
德国、
ประเทศออสเตรเลีย
澳大利亚、
ประเทศบราซิล
巴西、
ประเทศอียิปต์
埃及、
ประเทศสวีเดน
瑞典、
ประเทศเดนมาร์ก
丹麦、
ประเทศอิตาลี
意大利、
ประเทศสเปน
西班牙。